บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวาลาฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันนะฮะกับการเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามนะเรื่องดีๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสร้างมนุษย์มาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางให้มีหนึ่ง ในหลักการศรัทธาของของเราก็คือการการมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสร้างสิ่งถูกสร้างมานะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ได้ให้ความโดดเด่นของมุสลิม ที่มีมากกว่าสิ่งอื่นเนี่ยก็คือเป็นความโดดเด่นด้วยกับการมีสติปัญญา และก็คือนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์ได้ทำการคิดใคร่ครวญคิดถึงสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเขาคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเขาเสียชีวิตไปเพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจว่ายังไงเราก็ต้องจากโลกดุนยานี้ไปพี่น้องฮะไม่ว่าใครก็ตาม ที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เนี่ยเขาก็จะต้องมีความมั่นใจอยู่ว่ายังไงเขาก็ต้องจากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้น คำถามที่ทุกคนได้ตั้งคำถามขึ้นมาก็คือว่าเพราะอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้ทำการ สร้างเราแล้วหลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปเนี่ยเราจะไปไหนกันอันนี้คือคือคำถามที่เราจะต้อง มา มานั่งคิดกัน นะครับว่าเพราะอะไรอัลลอฮฺตะอาลาถึงได้สร้างเรามาแล้วก็หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราจะเราจะไปไหนกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะนะ มีความคิดที่ คิดกันไปและ คนที่ มีความมีความ คิดที่อยากจะอยากจะแสวงหาความจริงแสวงหาความถูกต้องเนี่ยแน่นอนฮะเขาก็จะไปถึงมันได้อินชาอัลลอฮ์ พี่น้องฮะ และหนึ่งในหนึ่งในสิ่งที่เรามาทำความเข้าใจมาเรียนรู้กันก็คืออิสลามเนี่ย ได้ได้สอนอะไรเราสิ่งสิ่งที่อิสลามได้วางวางมาให้กับเราเนี่ยที่เป็น เป็นเป็นอะไรฮะเป็น ที่เรียกว่าความดีงามที่อิสลามได้มีให้กับมีให้กับพวกเรานะฮะเป้าหมายที่เราได้มามามานั่งคุยกันเนี่ยในเรื่องของสิ่งที่อิสลามได้มานำเสนอให้กับเราสิ่งที่อิสลามได้ได้นำมาในที่เป็นสิ่งที่ดีงามกับเราเนี่ย เป้าหมายก็คือหวังว่าเราจะได้เราจะได้มานั่งคิดใคร่ครวญกันว่า อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างเรามาทำไมแล้วเราจะ เราจะไปไหนกัน นะ พี่น้องฮะ ใน หนึ่งใน คำถามที่ เรามักจะพูดคุยกันอยู่ตลอดนะหรือว่าคำถามที่เราจะคิด ในในอยู่ในในหัวของเราเนี่ยก็คือ อะไรกันที่ที่คือสิ่งที่เราบอกว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ที่ส่งเสริมในสิ่งที่ดีๆนะแน่นอนนะพี่น้อง คำถามนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างค่อนข้างจะกว้าง และเป็นคำถามที่คำตอบนั้นมีเยอะแยะมากมายนะยกตัวอย่างนะเช่น นะใครที่อยากจะอยากจะได้ได้รู้ถึงเรื่องราวของอิสลามเนี่ยก็ต้องเข้าไปเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นเรียกว่าอุซูล สิ่งที่เป็นรากฐานของอิสลามแล้วสิ่งที่เป็นเป็นแขนงต่างๆของอิสลามแล้วก็เรื่องของอิบาดะห์การปฏิบัติของมุสลิมแล้วก็เรื่องของมุอามาละห์นะเรื่องของการการคบหาการการคบค้าสมาคมกันของของมุสลิมนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือ เรามาดูกันว่าอิสลามนั้นเนี่ยวางพื้นฐานอยู่บนบนอะไรกันพี่น้อง และเราก็ได้พบว่าอิสลามนั้นวางพื้นฐานอยู่บนบนสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งก็คือกูลูอามันนาบิลลาห์ วะมาอุนซิลอิลัยนาวะมาอุนซิลอิลาอิบรอฮีมวะอิสมาอีลวะอิสฮากวะยะกูบวัลอัสบาต วะมาอูติยมูซาวะอีซาวะมาอูติยันนบียูนมิรร็อบบิฮิมลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมมินฮุมวะนะฮนุละฮูมุสลิมูน พวกเจ้าทั้งหลายจงกล่าวเลยว่าอามันนาพวกเราทั้งหลายพวกเราได้ทำการศรัทธาแล้วศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้ววะมาอุนซิลอิลานาวะมาอุนซิลอิลาอิบรอฮีมแล้วเราก็ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับเรา และศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับอิบรอฮีมวะอิสมาอีลและก็อิสมาอีลและก็อิสฮากแล้วก็ยะกูบวัลอัสบาตแล้วก็บรรดาลูกหลานของยะกูบวะมาอูติยมูซาวะอีซา และสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีมูซาและก็นบีอีซาวะมาอูติยันนบียูนมิรร็อบบิฮิมแล้วสิ่งที่ถูกประทานมาให้กับบรรดานบีต่างๆที่มาจากผู้บานของพวกเขาลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมมินฮุมวะนะฮนุละฮูมุสลิมูนเราเราจะไม่ ไม่แบ่งแยกระหว่างคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเขาและพวกเรานั้นเป็นหนึ่งในหนึ่งในบรรดาผู้ที่ ผู้ที่มีศรัทธาพี่น้องดูนะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้กล่าวถึงการที่เรามีอีหม่านมีการศรัทธา ในสิ่งที่ถูกประทานมาให้กับเรา และสิ่งที่ประทานมาให้กับอิบรอฮีม อิสมาอีลอิสฮากแล้วก็ยะกูบ ซึ่งบรรดานบีเหล่านี้เนี่ยคือนบีของที่บันิอิสราเอลได้กล่าวไว้ในในหรือว่าที่พวกยะฮูดพวกยิวได้มีกล่าวไว้ในคัมภีร์ของพวกเขา ก็คือนบีอิบรอฮีมอับราฮัมนบีอิสมาอีลนบีอิสฮากและนบียะกูบยาโคบ แล้วก็บรรดาลูกๆของนบียะกูบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พวกเขาได้ทำหน้าที่ในการในการเผยแผ่แล้วก็นบีมูซานบีอีซานบีมูซาก็คือนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แต่งตั้งได้ส่งมาในการดะวะพวกยะฮูดก็คือพวกยิวและนบีอีซา นะก็คือ ที่เรารู้จักกันดีในนามของท่าน ที่เรียกว่าเยซูนะฮะในความในหลักความเชื่อของคริสเตียน วะมาอูตียันนบียุนและก็สิ่งที่บรรดานบีต่างๆได้รับมาเราไม่มีการแบ่งแยกกันเลยและพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นมุสลิมเป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เป็นเป็นหลักเดียวเลยนะฮะพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับกับบรรดานบีทั้งหมดเลยก็คือหลักในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาต่ออัลลอฮฺ นะนบีทุกท่านเนี่ยเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้แต่งตั้งมาเขาก็จะมีอีหม่านต่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เพราะฉะนั้น รากฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้ ใช้ในการทำอิบาดะห์ในอิสลามเนี่ย ที่บรรดานบีได้มีความเห็นตรงกันเลยเนี่ย ก็คือ คืออะไรฮะ ก็คือ สัจธรรม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาแล้วการเชื่อด้วยกับบรรดา สารต่างๆหรือบรรดาคัมภีร์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ส่งมาให้กับบรรดานบีต่างๆแล้วก็ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างพวกเขา ทุกคนเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ที่มีความสัตย์จริง แล้วก็ ทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีความมีความบริสุทธิ์ใจ นะ เพราะนั้นพี่น้องฮะ อิสลามคือศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้มาที่แปลว่าการยอมจำนน ที่แปลว่า ความสงบ ที่แปลว่าความความสันติ นะ เพราะฉะนั้น บรรดานบีและก็บรรดารอซูลเนี่ยได้มีการมีการรับบทบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาที่เป็นบทบัญญัติที่เป็นประโยชน์ทั้งในโลกดุนยา แล้วก็ทั้งใน ในโลกในโลกอาคิเราะห์ ไม่มี ไม่มีอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเสื่อมเสียอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เสียหายเนี่ยอิสลามก็จะจะห้าม และก็บอกกับเราว่าให้เราออกห่างจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่เสื่อมเสีย แล้วอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมารยาทเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของการดำเนินชีวิตเรื่องของการคบค้าสมาคมด้วยกันนะ อิสลามก็จะจะสั่งให้เราให้เราให้เราเนี่ยใช้ชีวิตที่ดีแล้วก็บอกกับเราให้เราออกห่างจากสิ่งที่เป็นเป็นการการซอลิมการอาธรรมการการมีมารยาทที่ที่ไม่ดี ไม่ดีซึ่งกันและกัน เพราะนั้นนี่คือ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้วางมาให้กับบรรดานบีต่างๆ พอเวลาที่เรา ทำตามสิ่งที่บรรดานบีได้นำมาเนี่ยก็คือการปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักอัลลอฮฺตะอาลาพอใจมีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ บอกสั่งเราให้เราออกห่าง และสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการเป็นการตัซกียะห์เป็นการขัดเกลาจิตใจของเราแล้วก็เป็นการที่ทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยมีแต่ มีแต่ความดีงามมารยาทของเราก็จะมีแต่มีแต่ความดีงามเพราะฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยวางบทบัญญัติที่เหมาะกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ด้วยกับการ ให้มีการปฏิญาณตน ยอมจำนนในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ให้มีการดำรงละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งในห้าเวลาพี่น้องห้าเวลาเวลาหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาละหมาดเพียงแค่ห้านาทีหมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยในการดำเนินชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องมีการผูกพันกับผู้สร้าง ตื่นเช้ามาในเวลาสมมติเราละหมาดสุญูดต่อผู้สร้างขอบคุณต่อผู้สร้างเวลาซูรีเวลาช่วงกลางวันนะตอนเที่ยงโดยประมาณนะหลังจากตะวันคล้อยไป นะเราก็มีการสุญูดมีการทำละหมาดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่อยู่ในยามเย็นเราก็มีการสุญูดเวลาดวงอาทิตย์ตกดินอัลเลาะห์ตะอาลาก็กำหนดเวลาให้เรามีการสุญูดต่อพระองค์และในยามค่ำคืนเราก็ต้องละหมาดอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ มีการจ่ายซะกาต การจ่ายซะกาตคือการจ่ายทรัพย์สินที่เป็นของคนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขามั่งมี ให้เขาร่ำรวย นะ คนที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เขา ให้เขามีความร่ำรวยแล้วก็เอาเงินส่วนเพียงแค่เสี้ยวเดียว เสี้ยวเดียวของเงินซะกาตของเขาเนี่ยเอามาให้เอามาแบ่งให้กับคนยากจนเพื่อเป็นการสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นใน ในสังคมพี่น้องถ้าหากว่าคนกลุ่มหนึ่งรวย อีกกลุ่มหนึ่งจนไปเลยถามว่าสิ่งที่ สิ่งที่เขาจะได้เนี่ย มันมันมันคืออะไรฮะก็คือคนกลุ่มหนึ่งก็ร่ำรวยไปแล้วก็ลืมคนที่ยากจนคนที่ยากจนก็ลำบากสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเสื่อมเสียความเสียหายที่เกิดขึ้นในสังคมเพราะว่าคนยากจนก็ต้องไปทำสิ่งที่มันไม่ดีที่จะนำมาซึ่งการดำรงชีวิตของเขา อิสลามกำหนดในเรื่องของการการถือศีลอด กำหนดในเรื่องของการ ยับยั้งตัวเองในการจากการกินในเดือนเฉพาะในเดือนหนึ่งเลยนะที่เรียกว่าเดือนรอมฎอนเนี่ย เพื่อให้ให้คนที่มั่งมีเนี่ยได้รู้ถึง ความรู้สึกของคนที่คนที่เขาไม่มีนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยการกำหนดในการถือศีลอดเนี่ยเพื่อให้เราเพิ่มความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์และมีการกำหนดให้เราไปทำฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์ ณบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮารอม เพราะนั้นพี่น้องในบทบัญญัตินี้เนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งในโลกดุนยาแล้วก็ทั้ง ทั้งในทั้งในโลกโลกอาคิเราะห์ นะ ในการละหมาด มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราละหมาดเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการละหมาดมีการกลับเข้าหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างอย่างสมบูรณ์แบบในการละหมาดมีการ มีการขอดุอามีความนอบน้อมนะเพราะฉะนั้น ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีการละหมาด วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยห้าเวลาหรือมากกว่านั้นในการละหมาดของเราในการอิบาดะห์ของเราเนี่ย ถามว่า สิ่งที่สิ่งที่เราจะได้ก็คือหัวใจของเราก็จะผูกพันอยู่กับผู้สร้าง แล้วหัวใจของเราก็จะผูกพันอยู่กับสิ่งที่สิ่งที่ดีงามนะ เพราะฉะนั้นการละหมาดคือสิ่งที่ทำให้เราได้ผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็คือเป็นสิ่งที่จะยับยั้งเราให้ไม่ให้เราไปทำในสิ่งที่มันมันไม่ดีพี่น้องสังเกตว่าใครก็ตามที่เขา ยืนอยู่ในหลักการของอิสลามมีการปฏิญาณตน แล้วเขาก็ทำการละหมาด ละหมาดครบห้าเวลาสิ่งที่เราจะเห็นจากเขาก็คือการละหมาดนั้นเนี่ยจะไปยับยั้งจากสิ่งที่เป็นเป็นฟะฮชาสิ่งไม่ดี และก็ไปยับยั้งสิ่งที่เป็นเป็นมุงกัรเป็นสิ่งที่สิ่งที่เลว การ การจ่ายซะกาต การจ่ายซะกาตก็มีมีฮิกมะห์มีสิ่งที่เราสิ่งที่เราเห็นในฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ก็คือการ หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแล้วก็ การมีความมั่นใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยพระองค์จะทรงทำการทดแทนในสิ่งที่เราได้ เราได้เราได้ทำการทำการจ่ายไปมีการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเราและมีความรู้สึกถึง มารยาทที่ดีงามที่เราได้เป็นผู้ที่เป็นเป็นผู้ให้เราเป็นคนที่ออกห่างจากมารยาทที่ที่ไม่ดีมีการเอาใจใส่กับการการ รักษาทรัพย์สมบัติของเรานะฮะทั้งในทางด้านของสิ่งที่เป็นเป็นฮิสซียะห์สิ่งที่เราเราสัมผัสได้และสิ่งที่เป็นมะนะวียะห์สิ่งที่เราเราเราสัมผัสไม่ได้นะ ในการจ่ายซะกาตมีการมีเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการที่ให้เราทำความดีกับ กับเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ให้เราดูแลคนที่คนที่มีความต้องการแล้วก็ให้เราทำการทำการช่วยคนที่เขาเขาเป็นเป็นคนยากจนแล้วการปฏิบัติเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยมันมีความมีความดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราได้รับทั้งจากการปฏิญาณตนการดำรงละหมาดการจ่ายซะกาต คือเป็นสิ่งที่ประโยชน์นั้นกลับมาหากลับมาหาสังคมกลับมาหามุจตะมะทั้งนั้นเลย นะการละหมาดเวลาคนที่ละหมาดหัวใจเขาผูกพันกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนนะเขาไม่มีทางที่จะคิดทำในสิ่งที่ในสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับ กับสังคมอย่างแน่นอนเขาคงจะต้องการให้ให้มีสิ่งดีเนี่ยเกิดขึ้นกับ กับสังคม สิ่งที่เราได้จากการการทำการ ถือศีลอดนะการถือศีลอดเนี่ยอัลลอฮฺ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 ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ เอาอิบาดะห์นี้เนี่ยเอาอามัลนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เฉพาะสำหรับพระองค์ในการในการทำอิบาดะห์และเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจของคนที่ทำการถือศีลอดเพราะเวลาเราถือศีลอดเนี่ยไม่ได้มีใครมาเห็นกับเราเราอาจจะแอบกินเราอาจจะแอบดื่มเราอาจจะแอบทำสิ่งนั้นแอบทำสิ่งนี้นะ แต่ว่าในการปฏิบัติเนี่ยมันคือการเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราอย่างอย่างอย่างจริงจังให้เราฮะ และตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นถึงความอดทนของเราอย่างอย่างแท้จริงที่เราสามารถที่จะอดทนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้การทำฮัจญ์ นะ เป็นสิ่งที่เราปฏิบัติเพื่อการขอความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการให้ให้ความนอบน้อมอย่างสมบูรณ์แบบเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ให้คิดถึงคิดถึง บรรดานบี บรรดานบีที่มาอยู่ก่อนหน้าเราบรรดาคนที่มีความบริสุทธิ์ใจแล้วก็มีการเพิ่มพูนอีหม่านแล้วก็มีการที่หัวใจของเราเนี่ยจะผูกพันอยู่กับความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ให้เราได้เข้าใจถึงความยากลำบากสำหรับคนที่เขาไปทำการประกอบพิธีฮัจญ์ และนี่คือนี่คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้เราได้มีการปฏิบัติในสิ่งต่างๆทั้งห้าประการเนี่ยในในอัรกานอิสลาม ในเรื่องของการ การทำฮัจญ์ ฮัจญ์มีประโยชน์อย่างอย่างมากมายนะพี่น้อง มีความความเข้าใจซึ่งกันและกันมีการได้ไปไปพบปะผู้คนที่มีความมีความหลากหลายและได้มีการเห็นความหลากหลายเวลาที่เราได้ไปทำฮัจญ์เนี่ยความเข้าใจเวลาที่หลังจากที่เราได้เราได้กลับจากการไปปฏิบัติศาสนกิจที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางให้เรามาเนี่ยทำให้เราได้มีความเข้าใจในเรื่องของหลักการอิสลามมากขึ้นและให้เราเข้าใจในเรื่องของผู้คนมากขึ้น และความเข้าใจในการปฏิบัติที่มีความมีความเอ่อ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันในในการได้ไปอยู่กับคนที่ที่มีความหลากหลาย และนี่คือสิ่งที่อิสลามได้ได้วางมานะฮะแน่นอนพี่น้องฮะอิสลามได้ห้ามจากการการที่เราจะทะเลาะเบาะแว้งกันห้ามจากการแตกแยกกันห้ามจากการขัดแย้งกันห้ามจากการที่จะจะจะมามาเป็นมาบาดหมางกันเป็นศัตรูกันแล้วอิสลามก็เรียกร้องเราไปสู่การการเป็นพี่น้องกัน การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันการมีความเกื้อกูลกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะนำพาเราไปสู่ สังคมที่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพี่น้องฮะ ถามว่าในสภาพสังคมมุสลิมในตอนแรกเริ่มของอิสลามเนี่ยในความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย คือการเป็นหนึ่งอันเดียวกันกับกับการยืนหยัดอยู่บนบนศาสนาอิสลามแล้วก็อยู่ในสภาพที่ที่ดีงามมีความ มีความยิ่งใหญ่ที่ บางคนที่ไม่สามารถที่จะไปถึงได้เพราะ จิตวิญญาณในการดำรงอยู่ในศาสนาเดียวกันเนี่ยมันอยู่ในอยู่ในหัวใจของมุมินของผู้ที่ผู้ที่มีศรัทธา เพราะฉะนั้นบรรดาศัตรูของอิสลามเนี่ยเขาก็เขาก็จะพยายามที่จะดึง พยายามที่จะ ดึงผู้คนออกจากอิสลามให้ได้เพราะเวลาที่คนเป็น เป็นมุสลิมเนี่ยมีความยอมจำนนซึ่งกันและกันและก็มีการใช้ชีวิตอย่างอย่างที่มีความมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นอิสลามคือศาสนาแห่งความเมตตา อิสลามคือศาสนาแห่งแห่งบารอกะห์ศาสนาแห่งความดีงามศาสนาแห่งการการปฏิบัติ มุอามาละห์ซึ่งกันและกันและมีการดะวะห์ไปสู่สิ่งที่ดีงามอิสลามส่งเสริมไปสู่การการหาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับ กับมวลมนุษย์และอิสลามก็ห้ามจากการปฏิบัติในสิ่งที่มันค้านกับสิ่งที่สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์กับมนุษย์คือคือห้ามจากสิ่งที่มันเป็นอันตรายกับกับมนุษย์เพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะเห็นว่าในอิสลามมีแต่แสงสว่าง ที่จะเรียกร้องคนไปสู่ไปสู่แสงสว่างนั้นแล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่เป็นเป็น เป็นความมืดนะ แล้วเวลาที่เราได้ได้รู้ว่าอิสลามมีความเมตตามีการอภัยมีการส่งเสริมการทำความดีทั้งในเรื่องของคำพูดการปฏิบัติ แล้วก็แม้กระทั่งการปฏิบัติกับคนที่คนที่ไม่เห็นด้วยกับเราหรือว่าคนที่เป็นเป็นศัตรูของเรานะจนกระทั่งว่า บางคน เข้ามาสู่ความเป็นมุสลิมเนี่ยเข้ามาสู่อิสลามเนี่ยด้วยกับสิ่งที่เขาได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาได้เขาได้เห็นความความมั่นคงของมุสลิมที่ได้ที่ได้มีกันอยู่เพราะฉะนั้นนี่คือเบื้องต้นของการการได้มีความเข้าใจในในหลักการอิสลามทั้งห้าประการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาวางมาเพื่อ ความสมดุลของสังคมที่มันจะมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้เราได้นำสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมาสู่การการปฏิบัติและมาสู่ความเข้าใจแล้วก็ให้ให้หัวใจของเราเนี่ยมั่นคงอยู่กับการ อยู่ในศาสนาอิสลามและก็มีความเข้าใจในความเป็นอิสลามนะครับวันนี้คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน